บุญก็เกิดขึ้น ในกลางกายเรานะเป็นดวงใสๆสว่างไสว ติดทุกกายเลยนะ เป็นอัตโนมัติ ติดหมดในกลางกายติดหมดเลยทุกกาย ในกลางดวงบุญก็มีบุญญาธาตุเป็นธาตุบุญล้วนๆที่จะอำนวยความสุขความสำเร็จ ความสมหวัง ความสมหวังในชีวิตของเราเนี่ยในสังสารวัฏ ดวงบาปก็คล้ายๆกันแต่ว่า มืด ไม่สว่าง มีบาปธาตุ เป็นกระแสอยู่ในนั้น ที่จะส่งผลให้เป็นความทุกข์ทรมานอุปสรรคของชีวิต มีแต่บุญกับบาปเท่านั้นแหละ ที่ผลัดกัน ชิงช่วงช่วงชิงกัน ให้ผลในสังสารวัฏ ถ้าไม่ทำบุญบ่อยๆก็ต้องทำบาปบ่อยๆเพราะในใจของคนเรามันเข้ามาได้ทีละอย่าง ถ้าบุญไม่เข้าบาปก็เข้า หรือไม่บุญไม่บาป มันเข้ามา สีเหมือนตะกั่วตัด สีเทาๆ ไม่บุญไม่บาป แต่หลักใหญ่ๆคือบุญกับบาป ที่จะมาเข้า มาครอบครองใจของเรา มายึดสถานีศูนย์กลางกายของเรานั่นแหละ พอยึดได้เขาก็บังคับให้คิดพูดทำ แบบที่เขาต้องการนะแล้วก็มีผล ของการคิดผลของการพูด ผลของการกระทำที่เรียกว่าวิบาก ถ้าเป็นบาปก็ภาษาง่ายๆคือก็ปรับคดีเอา บังคับให้ทำแล้วก็มีวิบากรองรับ ไม่ยุติธรรมเลย แต่ทำเฉพาะเนี่ยมนุษย์เนี่ยมาก แต่ว่าทุกกายก็โดนบังคับหมดนั่นแหละ แต่การมนุษย์นี่มาก เพราะว่าเป็นจุดชุมทางที่จะ ไปอบายหรือไปสู่สุคติ มันเป็นชุมทาง บุญและบาปคอยเชิดเหมือนตัวเราเป็นหุ่นกระบอกนั่นแหละ พอบุญเข้ามา ก็บังคับให้เราคิดเรื่องบุญพูดเรื่องบุญทำเรื่องบุญ แล้วก็มีวิบากคือความสุขความสำเร็จเป็นผลเป็นรางวัลใน ปัจจุบันถึงในอนาคตนู่นต่อๆกันไปจนกว่าจะหมดกระแส ถ้าบาปก็ตรงกันข้ามมันบังคับมนุษย์ ถ้าเข้ามาค่ายคิด พูดทำที่เป็นบาปอกุศล และมีวิบากกรรมเป็นความทุกข์ทรมาน มีภพของอบายคอยรองรับ มีภพ มี รูปกายมียูนิฟอร์ม เอาไว้สวม เช่นกายในมหานรกกายสัตว์นรก กายในยมโลกอสุรกายเปรตสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น กายเขาก็จะรองรับ แล้วก็มีเครื่องทันทรมานรองรับ ประกอบสิ่งแวดล้อมก็ มีแต่ความร้อนรนทุรนทุราย มากมายทีเดียว แล้วก็ยาวนาน นานจนลืม นานมาก เกิดตายเกิดตายเนี่ย วันละหลายล้านหนวันในนรกนะจ๊ะเนี่ย วันละหลายล้านหน มันนับครั้งกันไม่ถ้วนเลยทุกข์ทรมานตลอด แล้วก็จะขึ้นมาได้เนี่ยก็ยาวทีเดียวแหละ ต้องผ่อนมาที่ลหุโทษ ที่ขุมบริวารอุสธนรก มายมโลก แล้วก็ผ่อนมา อสุรกายมั่งเปรตมั่ง สัตว์เดรัจฉานมั่ง กว่าจะมาเป็นมนุษย์มันยากยาวทีเดียว แต่ของสุคตินั่นน่ะ จากสวรรค์ก็ปุ๊บมามนุษย์เลย เร็ว แต่ถ้านรกก็ต้องมีขั้นตอนกันอย่างนั้น อันตรายในสังสารวัฏ ใครเห็นภัยในสังสารวัฏนี้ได้ ผู้นั้นถือว่ามีบุญมาก เมื่อเห็นภัยในวัฏสงสารแล้วเนี่ย การที่จะวางแผนของชีวิตว่าจะอยู่ ในโลกนี้ในวัฏสงสารนี้อย่างไรเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น มันจะมีความสุขุม มีความสุขุมคัมภีรภาพมาก ในการที่จะออกแบบชีวิตอย่างไรเนี่ย ที่จะอยู่ในสังสารวัฏนี้เนี่ย เพราะไม่อยู่ก็ไม่ได้ มันต้องอยู่นะ เรามันเป็นเฉลย ที่เขาบังคับอยู่บาปมันบังคับอยู่ ยังตกเป็นเฉลยแต่ว่าโชคดีหน่อยมีบุญต้องเป็นเฉลยผู้รู้เนี่ย รู้ว่าเขาบังคับแล้วก็รู้วิธีที่จะไม่ให้เขาบังคับ แล้วก็รู้วิธีที่จะหลุดจะพ้น กระทั่งวิธีที่จะบังคับเขาได้นะมันก็มี เรามันโชคดีตรงนี้ แต่มนุษย์ทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ได้มาถึง วิชาธรรมกายแม้ถึงพุทธศาสนาก็ยัง ไม่ปลอดภัยในสังสารวัฏ เพราะคำสอนมันเริ่มกระจายกระจายไป ตั้ง หลายนิกายนะ มากมายทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย การเห็นภัยในวัฏสงสารดังกล่าวเนี่ย จึงเป็นประโยชน์ สำหรับผู้ที่เห็นภัย มันจะทำให้เราจัดระเบียบของชีวิต ใหม่ได้ ระเบียบความคิดคำพูดการกระทำ มีระบบมีระเบียบมีแบบมีแผน ในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ จะไม่หวงแหนจะไม่ตระหนี่ แต่จะมีเอาไว้สำหรับ ส่วนหนึ่งเลี้ยงสังขารส่วนหนึ่งทำมาหากินส่วนหนึ่งสงเคราะห์ญาติ ส่วนหนึ่งก็ เสียภาษีมั่ง ส่วนหนึ่งก็สร้างบารมีกันไป หรือง่ายๆก็คือ ส่วนหนึ่งหล่อเลี้ยงสังขารด้วยความปลอดภัยของชีวิต อีกส่วนหนึ่งก็สร้างบารมีกันไป ทำไปอย่างนี้เนี่ย จะเริ่มใช้ทรัพยากรกันเป็นไม่หวงไม่แหน ไม่ตระหนี่ จะสั่งสมบุญบ่อยๆจะละชั่วจะทำดีจะทำใจให้มันใสๆจะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างเข้มข้นทีเดียวแหละ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา เป็นนักบวชก็จะมีศีลสมาธิปัญญา ทำให้มันยิ่งกันไปเป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ใจก็จะไม่หมกมุ่นพัวพัน ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งใดๆในโลกเลย นอกจากบุญกุศลความดี ธรรมะปฏิบัติเท่านั้นแหละ เนี่ยการจัดระบบระเบียบ ของความนึกคิด ของชีวิต จะเกิดขึ้นเมื่อเห็นภัยในวัฏสงสาร แต่ถ้าไม่เห็นภัย ก็เหมือนชาวโลกทั่วไป ใจก็มุ่งไปที่เศรษฐกิจอย่างเดียว มุ่งไปที่ผลประโยชน์ อยากได้หมดทั้งโลกนะ อยากได้หมดถ้าได้ไม่หมดก็อยากได้มาก ไอ้เพราะอยากได้มากก็อยากได้หมดเนี่ย มันก็เลยทะเลาะกัน เพราะทรัพยากรในโลกมีจำกัด มันต้องแบ่งปันกัน แต่ความรู้สึกจะครอบครองหมดเนี่ยความรู้สึกแบ่งปันก็ไม่เกิดก็ตระหนี่ ด้วยความโลภที่เขาไปบังคับบัญชา อยากได้หมดเมื่อเขาขัดใจก็โกรธ โกรธก็ลุยกัน แต่ความหลงก็มาใจมันมืด มืดบอดแล้ว ถ้าไม่เห็นภัยในวัฏสงสารมันก็จะเป็นอย่างนี้ และผลก็คือโลกก็เดือดร้อน ทุกชีวิตอยู่บนโลกเดือดร้อน ตายแล้วก็ไปอบาย มีการผูกเวรกันจองเวรกัน มีความโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจล่ำพิไรลำพันกันไปอย่างนั้น แต่ถ้าเห็นภัยในวัฏสงสาร ถ้าเป็นฆราวาสก็จะเอา ธุรกิจกับจิตใจ หรือเศรษฐกิจกับจิตใจไปด้วยกัน ถ้าเห็นภัยในวัฏสงสารในระดับหนึ่งก็จะไปอย่างนี้ คือทำมาหากินทำมาค้าขายแล้วก็ทำมาสร้างบารมี ถ้าเห็นภัยในวัฏสงสารอย่างสมบูรณ์ ก็จะเป็นนักบวช ออกบวช ไม่เกี่ยวข้องเรื่อง เศรษฐกิจเรื่องธุรกิจ มามุ่งเรื่องจิตใจ เป็นแนวหน้า ในการศึกษาค้นคว้าความเป็นจริงของชีวิต แล้วก็ มาถ่ายทอด โดยการแนะก็นำ แนะก็สอน นำก็ทำให้ดู บางทีไม่ได้สอนแต่ว่า ทำตัวอย่างให้ดู แล้วก็ มี สิ่งที่แลกเปลี่ยนกันก็คือ ฝากท้องเอาไว้กับ ญาติโยมกับชาวบ้าน ขออาหารเข้าไปมื้อหนึ่ง ผ้าปีหนึ่งกับ3ชุด ผ้า3ชิ้น1ชุด เสนาสนะที่เรียบง่าย อาหารก็ไปมื้อหนึ่งที่อยู่ก็นิดๆหน่อยๆจีวรก็ มีไม่มาก เจ็บป่วยไข้ก็ขอให้มาช่วยดูแลบำรุงรักษาหน่อย ต้องการอยู่แค่นี้แหละ แล้วก็จะถ่ายทอดความรู้ที่ไปรู้ไปเห็นมา ให้ญาติโยมได้ ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ใครจะอยู่ในโลกก็สอนฆราวาสธรรม คือบทเรียนสำหรับผู้ที่จะครองเรือน มีชีวิตอยู่ในโลกก็จะมีความรู้อย่างนี้ให้ เขาก็เรียกว่าฆราวาสธรรม ถ้าอยากจะพ้นทุกข์ก็มีบทเรียนเอาไว้ให้ สำหรับ ชาวโลก ที่อยากจะพ้นทุกข์ หรืออยากจะไปสู่สุคติ ก็มีวิธีสอนให้ อยากจะปิดอบายก็สอนให้ อยากรวยก็สอนให้ สอนวิธีรวยให้ วิธีหาเงินวิธีใช้ทรัพย์ วิธีเก็บ วิธีคบคน อยากมีชีวิตเป็นมงคลเจริญรุ่งเรือง ก็ถ่ายทอดคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ เป็นบันได38ขั้นอย่างนั้นเรียกว่ามงคล38ประการ มีหลักสูตรเยอะแยะ สำหรับชาวโลก อยากจะปกครองบ้านเมืองก็มีธรรมราชา มีทศพิธราชธรรมธรรมราชา คือความรู้สำหรับ พระราชาหรือผู้ปกครองประเทศ10ประการ อยากเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็สอน อยากได้สมบัติจักรพรรดิก็บอกให้ หมดทุกอย่างแลกข้าวไปมือมือหนึ่ง ขออาหารเพียงมือมือหนึ่ง หวานข้าวเนี่ยอยู่กันไป เห็นภัยในวัฏสงสารเนี่ย มันจะดีกันตั้งหลายระดับนะลูกนะ